เลยกาแฟจะมาเอาอะไรลูกจับ ปิดเอาดีๆครับ
ทำไมบอกฟ้ามันเป็นขนอย่างนี้ล่ะ
เอ้ยฟักมันก็มีขนนะสิ
อะ
มันปักไหม
มันปากนะ
เอาเลย
เอามาจับหน่อย
เอาเอามาจับเร็วๆอ่ะอ่ะ อันนี้หนูมาจับย่าจะถ่ายหนูจะย่าจะไปจับนะ ทำดีๆนะครับ
นี่นะครับก็คุณก็คือคือจับนะครับ
ใครกำลังจะมาเอาบอกเขาสิ จะมาเอาฟัก ไปต้มจืดให้กาแฟกินครับ อยากกินกับ อยากกินกับกาแฟไหมครับ นี่ครับ
ดูบักบวบด้วยเร็ว
ไหน
นั่นน่ะ
บวบอยู่ไหนมีหน่อไม้มีหน่อไม้ไหม นั่นเหรอบวบ
มันไปทุบมัน
ทำไมเล็กจังล่ะ
ไปทุบมันทิ้ง
ไปเลยปะเดินไปข้างหน้าเนี่ย โอ้ยขนมันปักแล้วเว้ย
มันปักอย่าง
ไปเดินลูกเดินเดิน อย่าอย่าไปตีมันนะ อ้าว
อะไรตั้งนะ
ไปลูกไป เดินไปเดินไป
ว่างเรื่องตรงนี้อ่ะ
กาแฟมารอบที่สองแล้วครับ
ตรงนี้นะครับพาพาป้าลูกไปนี่นะ
ไหนปะลุปะลุมาไหมตรงนี้น่ะเมื่อวานนี้ปะลุมาไหม
นี่นะ มา ไม่มา
ปะลุมาไม่ถึงนาหัวนาเลยนะ
ปาพาป้าลูลงไปหน่อย
ลงไปไหน
และ ไปดูหน้า
ปะลุเขากลับกรุงเทพแล้วครับ
ก็พาป้าลูไงเขา
ปะลุกับลุงปูกลับแล้ว
ป้าลูไปดูตรงนั้นไหม
ตรงไหน
นั่น
ไปไปเรากลับเลยลูกไป
อ๋อ
อย่าไปทางนั้นเลย มันร้อนน่ะย่าอยากกลับแล้ว
มันจะกลับทำไม
ปู่ก็มาแล้วโน่นปู่ไปหว่านปุ๋ยมาแล้วน่ะสงสัยจะเสร็จแล้วครับ
เอ็น เอ็น
ไปไป
เอาไม้หัก
ไปไปเดินเดินเร็วเร็ว เร็วครับ
ไม่เอาแล้ว มาแล้ว
ไป กลับแล้วถามปู่สิเสร็จยัง
ปวดที่เลย
ปู่บานปุ๋ยเสร็จหรือยังครับ ถามปู่ก่อนเร็ว เร็ว
แม่ ย่า เอาใส่ปู ปาดปูเสร็จหรือยังครับ
โอ้ยปู่จะตัดหญ้าอยู่